ผมในฐานะของภาคเอกชนต้องยอมรับนะกับทางทีมงานผู้บริหารของศูนย์วิจัยข้าวอุบลนะท่านผอ.พิสิทธิ์ที่ให้โอกาสนะกับบริษัทห้างร้านเอกชนได้เข้ามาร่วมไม้ร่วมมือในการทำการทดสอบ
ครับในวันนี้ ในการประชาสัมพันธ์ศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานีก็ได้รับเกียรติจากบริษัทแม็กซาโก้นะครับได้เข้ามาถ่ายทำ กระบวนการผลิตหรือขั้นตอนในการผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับของศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานีนะครับ ก็ โดยลักษณะการถ่ายทำช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการ ตกกล้าปักดำ นะครับอยู่ในช่วงเดือนกรกฎา นะครับท่านก็จะได้เห็นว่า ฝนฟ้าก็มาตกลงมา มีน้ำมีท่าชาวบ้านก็เริ่มที่จะปักดำศูนย์เราก็เหมือนกันนะครับเพราะส่วนใหญ่เราอาศัยน้ำฝน ในการเตรียมดิน ศูนย์วิจัยข้าวเราที่เราทำอยู่ก็คือเรามีการไถดะเพื่อกลบ ทำลายวัชพืชต้นใหญ่นะครับแล้วก็ทิ้งระยะห่าง นะครับเพื่อให้ย่อยสลาย หลังจากนั้นเราก็มีการไถ เตรียมแปลงหรือไถแปรนะครับเพื่อตรงนี้ก็เป็นการย่อยดินให้เหมาะแก่การปักดำ เมื่อมีน้ำเหมาะสมมีอายุกล้าที่เหมาะสมเราก็จะมีการไถเตรียมแปลง นะครับโดยใช้รถไถใหญ่แทรกเตอร์ฟาร์มหรือรถไถเล็กแล้วแต่สภาพแปลงนะครับ พอเราไถเตรียมแปลงเสร็จเราก็มีการ ใช้จอบหมุนเพื่อย่อยดินนะครับ เพื่อย่อยตีดิน หลังจากย่อยตีดินเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย สภาพแปลงไม่สม่ำเสมอเราก็ใช้รถไถเดินตามนี่คลาดเก็บรายละเอียดให้แปลงมีความสม่ำเสมอ นะครับแต่ก่อนหน้านี้เราก็มีการรองพื้นด้วยปุ๋ยคอก และปุ๋ยพืชสดในการไถกลบไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเตรียมดินซึ่งเกษตรกร จะต้องไปพิจารณาสภาพดินของตัวเองว่าเป็นดินเหนียวหรือดินทรายอย่างสภาพของศูนย์วิจัยเนี่ย ไม่สามารถที่จะนำน้ำเข้าแปลงแล้วก็ไถแล้วก็เตรียมแปลงได้ก็เหมือนสภาพเกษตรกรที่มีดินเหนียว ซึ่งตรงนี้ แต่ละแปลงก็จะมีเทคโนโลยีเทคนิคการเตรียมแปลงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ในการ ถอนกล้าในการเตรียมกล้าพันธุ์คัดเนี่ยเราจะมีการเตรียมเมล็ดพันธุ์จากรวง นะครับมีการตรวจสอบมีการดูรวงมีการดูเมล็ดภายในรวงว่าถูกต้องตรงตามพันธุ์หรือไม่ หลังจากนั้นเราก็นำรวงข้าว มาวาง ตกกล้าในแปลงนะครับโดยการตกกล้าเป็นลักษณะของกล้าแห้งเนื่องจากเราสภาพดินทรายนะครับ เราก็มีระยะห่างของแต่ละรวงประมาณ 20-25 เซนนะครับ แล้วก็วางรวง นะครับ วางรวงเป็นลักษณะของการวางรวงต่อแถว นะครับ แล้วก็ ดูแลรักษาแปลงกล้าให้อายุประมาณ 25-30 วัน เราก็ทำการถอน การถอนเราก็ต้องถอนทุกต้นภายในรวงนั้นๆนะครับแล้วนำมามัดรวมกันเป็น1มัดต่อ1รวง นะครับได้1มัดต่อ1รวงเพื่อนำไปปักดำในแปลงปักดำต่อไป ในการเลือกต้นกล้าก็คือหลักการคร่าวๆนะครับก็แจ้งผู้ถอนกล้าว่าจะต้องเลือกเอากลีบใหญ่ ต้นกล้าสมบูรณ์นะครับไม่เฝือใบนะครับไม่มีโรคแมลง ติดมากับต้นกล้าแล้วที่สำคัญต้นกล้าต้องมีรากติดมาด้วย นะครับ ซึ่งไม่ใช่กล้าขาด ไม่มีรากมาปักดำนะครับ แล้วต้นกล้าก็ต้องเลือกเอาที่สม่ำเสมอที่สุด41ต้น นะครับก็คือสุ่มเลือกเอา41ต้นภายในกอนั้นๆ ภายในกอของต้นกล้าที่ตกเป็นรวงนั้นๆนะครับเลือกเอาที่สมบูรณ์ที่สุด ความสูงสม่ำเสมอต้นกล้าขนาดสม่ำเสมอแล้วก็มีรากติดมากับต้นกล้าด้วย ใน1มัดเนี่ยที่เราเลือกก็คือที่จะถอนเนี่ยก็คือเราผู้ถอนเนี่ยจะต้องทราบว่าใน1รวงที่เราถอนขึ้นมาต้นกล้าเนี่ยจะต้องได้มากกว่า41ต้น นะครับเพราะว่าในระยะการปักดำของเราเนี่ยใช้ระยะ40ระยะ4เมตรก็คือถ้าเราปักดำระยะ10เซนก็จะได้41ต้น นะครับแล้วก็ต้อง จำนวน ต้นกล้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเมล็ดที่มันงอกขึ้นมา ของแต่ละรวงจะไม่เท่ากันนะครับแต่ต้องไม่น้อยกว่า41ต้นต่อรวงนะครับแล้วเราเวลาปักดำเราก็สุ่มเอาแค่41ต้นนะครับ ในการผลิตเมล็ดพันธุ์คัดเนี่ย วัตถุประสงค์หลักก็คือเราได้ เมล็ดพันธุ์ที่ถูกต้องตรงตามพันธุ์ เราจะไม่เน้นที่ว่าผลผลิตต่อไร่จำนวนต้นสมบูรณ์รวงใหญ่รวงยาวแต่กอเยอะนะครับเพราะว่าถ้าท่านสังเกตจากระยะการปลูกเนี่ย เราจะมีระยะการปลูกระหว่างต้นแค่10เซนแต่ระยะห่างระหว่างแถวเนี่ย33เซน1/3เซนเพื่อสะดวกในการเข้าไปตรวจสอบทุกต้นภายในแถวนะครับเพราะฉะนั้นวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือจะมีเชือกหรือลวดกำหนดเป็นระยะปลูก นะครับระหว่างต้นระหว่างแถวนะครับเพื่อกำหนดแล้วก็มีช่องห่าง ระหว่างสติปหรือระหว่างหลอดนะครับ ทีนี้ ส่วนของ การปลูกตรงนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนว่าเราเน้นไปที่ความถูกต้องตรงตามพันธุ์ความสม่ำเสมอ เพื่อให้ได้สายพันธุ์นะครับที่ถูกต้องเพื่อไปใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ในฤดูกาลต่อไปครับ ในส่วนของการ ดูแลหลังจากการปักดำนะครับเราเองก็ได้วางแนวทางในการ ลดต้นทุนนะครับก็คือใช้เมล็ดพันธุ์ที่บริสุทธิ์ ที่มีคุณภาพ นะครับเพื่อลดต้นทุนในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราก็มองไปเห็นถึงการเพิ่มผลผลิต นะครับในศูนย์วิจัยข้าวก็ได้รับความอนุเคราะห์ แนวคิด ท่านผอ.พิสิทธิ์นะครับท่านก็ได้ให้โอกาสในการที่จะตอบโจทย์ชาวบ้าน เราออกไปพื้นที่ข้างนอกในกิจกรรมงานอื่นๆที่รับมอบหมายเกษตรกรก็จะสอบถามเรื่องของการลดต้นทุนการเพิ่มผลผลิต หรือการใช้สารฮอร์โมนต่างๆที่มีอยู่ในท้องตลาด นะครับว่า ใช้แล้วเป็นยังไงได้ผลยังไงนะครับ กับผมเองก็ได้มีโอกาสได้ไปหาโอกาสในการศึกษา แล้วก็ได้ไปพบว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม็กซาโก้ นะครับก็เป็นหนึ่งในเกษตรกรใช้แพร่หลาย นะครับ เพื่อเป็นการตอบโจทย์ให้ เกษตรกรที่ยัง ไม่มีโอกาสใช้หรือใช้แต่ยังไม่มีคำตอบว่า สามารถเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนได้จริงหรือเปล่า ทางศูนย์เราก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้นะครับนำมาทดสอบ ในการปลูกเปรียบเทียบกับการทำงานของศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานีครับ
สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ในส่วนของกิจกรรมที่2นะครับที่ เป็นทำแปลงทดลองทดสอบก็คือ เราใช้ขั้นตอนกระบวนการผลิต ของศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานีบวกกับเทคโนโลยีของบริษัทแม็กซาโก้นะครับนำมาผสมผสานกัน ก็คือเราลด การใช้ปุ๋ยในบาง ระยะแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม็กซาโก้เข้ามาทดแทนนะครับอันนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เราทดสอบ